My god สวยมากเลยเพื่อนๆ โทมัสค่ะเพื่อนสามีเพื่อนค่ะ เป็นไกด์พาอ้อยเที่ยววันนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้อ้อยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ซึ่งวันแรกก็หมดกับเวลาการเดินทางไปซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าวันนี้อ้อยมาถึงแล้วค่ะ ด้านหลังอ้อยวิวคือสวยมาก ตื่นเช้ามาคือตกกระจายเห็นวิวนี้นะคะ แน่นอนค่ะวันนี้อ้อยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์กันนะคะ ไปดูภูเขาสวยๆ แล้วก็มีหิมะปกคลุมภูเขาสวยๆวันนี้นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชมวิดีโอวันนี้กันนะคะ อยากอยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเต็งเต็งกี้ก่อนนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอต่อๆไป แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้อ้อยทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ถ้ากดให้อ้อยแล้วก็ไปกันเลยจ้าวันนี้ไปขึ้นเขาการเดินเยอะๆ ดูบรรยากาศสวยๆที่สวิตเซอร์แลนด์กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไป ตอนนี้อ้อยอยู่ที่สถานีรถไฟแล้วนะคะ จะต่อรถไฟไปลงที่สถานี Terminal นะคะ ซึ่งก็จะต้องนั่งไปประมาณหนึ่งป้ายค่ะ แล้วก็ไปต่อรถไฟอีกต่อหนึ่งค่ะ แล้วก็ต่อกระเช้าลอยฟ้าเพื่อจะขึ้นไป Top of Europe วันนี้ค่ะ station สถานีรถไฟก็เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งแบบว่าไม่มีที่กั้นมีที่อะไรเลยนี่แสดงให้ถึงถึงนี่แสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ของผู้คนที่เขาจะมาแบบว่ามาเที่ยวเนาะทุกคนคือซื่อสัตย์ต่อการจ่ายตั๋วไม่มีการลักไก่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตื่นเช้ามาวิวสวยมากเลยอะตอนนี้รถไฟก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้มีเพื่อนร่วมทริปด้วยนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันนะจ๊ะวันนี้จ้าตอนนี้ก็รอขึ้นกระเช้านะคะ เพื่อที่จะเราไปไหนต่อนะ Where we are going now?
Hä?
We What's it called?
Where we go?
Eiger. Yeah.
Eigergletscher.
Eiger Gletscher พูดว่าไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้เราขึ้นกระเช้าค่ะ ตอนนี้อยู่ในกระเช้าแล้วนะคะ เราจะขึ้นไปข้างบนด้านนู้นค่ะ เย้ตอนนี้อ้อยออกมาจากกระเช้าแล้วนะคะ เพื่อจะต่อรถไฟไปที่จุงฟาวยอร์กนะคะ มานี่มาเอามาลูกมา จุงเพิ่งจุงจุงฟาวยอร์กนะคะ ซึ่งใช้เวลาอีกรอสิบประมาณสิบห้านาทีรถไฟจะมานะคะ เดี๋ยวอ้อยพามาดูข้างนอกนะคะ บรรยากาศข้างนอกค่ะ ด้านหลังค่ะภูเขาสวยๆมีมีหิมะด้วยนะคะ สวยมาก จุงฟาว Top of Europe เข้ามานะคะเราก็จะเจอกับ Big Screen นะคะ ซึ่งเขาก็จะโชว์ให้เห็นบรรยากาศภายนอกของจุงฟาวยอนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ Then we gonna go up. Oh my god O M G. จุงฟาวยอก Top of Europe แล้วค่ะ ซึ่งอันนี้ก็สูงจากระดับน้ำทะเลสูงมากเลยนะคะ อยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เมตรจากระดับน้ำน้ำทะเลนะคะ ซึ่งก็สูงมากนะคะ ซึ่งต้องเราเช็คต้องเราต้องเช็คเอ่อ สุขภาพเราก่อนนะคะ ว่าเราพร้อมจะขึ้นมาไหม เพราะว่าบรรยากาศที่นี่ก็จะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งก็อ้อยก็แข็งแรงดีค่ะ โอ้ my god สวยมากเลยเพื่อนๆ แล้วตรงนู้นด้านหลังอ้อยเป็นแบบเป็นบ้านนะคะ เดี๋ยวอ้อยขึ้นลิฟต์ข้างในภูเขาขึ้นไปลิฟต์นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันด้วยนะคะ ตอนนี้เดินไปอีกประมาณสี่สิบห้านาทีค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ โทมัสค่ะเพื่อนสามีเพื่อนค่ะ เป็นไกด์พาอ้อยเที่ยววันนี้นะคะ Thank you Thomas for like showing me around here. Thank you very much. ด้านหลังอ้อยค่ะ House ค่ะ บ้านนะคะ ใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมบอกเลยว่า มากค่ะ แต่ว่าระหว่างเดินทางขึ้นมาก็ได้เห็นบรรยากาศนะคะภูเขาที่ประกบ ที่ประกบไปด้วย หิมะซึ่ง เป็นบุญตาอ้อยมามากเลยค่ะที่ได้มานะคะ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ เหนื่อยมากเลยแต่ว่า ก็ยังอยากที่จะไปเห็นอยู่นะคะ เพราะว่าในชีวิตนี้ไม่เคยมาเห็นอะไรแบบนี้เลยค่ะ ไปค่ะขึ้นไปกันค่ะ ไปขึ้นมาข้างบน แล้วนะคะ โอ้ เราก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าถอดเสื้อกันหนาวก็ได้นะคะ ถ้าอยากถอดนะคะ โอ้ my god ดูวิวค่ะเพื่อนๆ ธงชาติ พอขึ้นมาข้างบนใช่ไหมคะข้างในก็จะเป็น ร้านอาหารนะคะอุ้ยซึ่งวันนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ มาข้างในก็ โอ้ my god คิวเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ ดีไซน์ว่าไม่กินดีกว่าลงไปกินข้างล่างดีกว่านะคะ ลงมาแล้วนะคะจากหอคอยข้างบนนั้นนะคะ เป็นบ้านค่ะ ซึ่งแบบว่า ทางขึ้นไปแบบยากมากแล้วก็ทางลงยากมากไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้ดูเพราะว่าถ้าถือกล้องก็คือต้องแบบว่าล้มแน่เลยเมื่อกี้ก็ล้มไปแล้วลื่นไปแล้วที่หนึ่งนะคะ ถามว่าคุ้มไหมขึ้นไปก็คุ้มนะ แต่ว่า แนะนำว่าก็ ถ้าเลือกได้ก็อย่าขึ้นมาเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดอยากไปก็ต้องขึ้นค่ะมาแล้วไหนไหนมาแล้วก็ขึ้นไปเถอะค่ะ ตอนนี้อ้อยกำลังเดินกลับลงไปที่เดิมค่ะ เพื่อจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปค่ะ เดินไปกับอ้อยค่ะ ในส่วนของอุโมงค์นี้นะคะเขาก็จะบอกเรื่องราวเอ่อประวัติการสร้างเอ่อ เอ่อจุงฟาวยอนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูตามรูปเลยค่ะทุกคน ซึ่งถ้าใครอยากได้แบบว่าความรู้ประวัติข้อมูลแน่นๆนะคะ ก็ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ อ้อยไม่ได้คนเป็นคนที่เน้นในเรื่องชอบข้อมูลนะคะ แต่ว่าอ้อยก็มีข้อมูลอยู่บ้างเพราะว่าก็อ่านทำการบ้านมาอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ข้อมูลก็ search Google เอาเลยนะคะ ดูสนุกสนุกไปกับอ้อยค่ะ อุโมงค์น้ำแข็งแล้วนะคะ ระวังลื่นกันด้วยนะคะทุกคนเข้ามาข้างในแล้ว ระวังลื่นกันด้วยนะคะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เข้ามาในอุโมงค์น้ำแข็งแบบนี้เลย มีความสุขมากๆเลยนะคะ ซื้อเข้ามาในอุโมงค์น้ำแข็งนะคะ ก็จะเขาก็จะมีงานแกะสลักน้ำแข็งนะคะ สวยๆนะคะ ซึ่ง แกะไว้เยอะมากเลยนะคะ โอ้ my god อันนี้เหมือนทำมาเหมือนแบบว่า เป็นบาร์นะคะ เป็นแบบบาร์น้ำแข็งเนาะ อุ้ยอุ้ยลื่น ดีใจจังเลยค่ะที่มาวันนี้นะคะ อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอะค่ะเพื่อนๆ โอ้ my god น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ก็น่ารักค่ะเพื่อนๆด้านหลังอ้อย โอ้ my god ถึงการ์ตูน Happy Feet เลยอ่ะ เห็นน้องเพนกวินแล้วอ่ะ เย้ ในที่สุดอ้อยก็มาถึง Top of Europe แล้วนะคะ จุงฟาวยอค่ะ ด้านหลังเป็นธงของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เฮ้ยเหนื่อย สวยมากบรรยากาศก็หนาวอะแต่แบบว่ามีแดดเนาะอากาศดีมากเลยชอบมาก happy มาก Top of Europe เย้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  มาถึงแล้วนะคะ Top of Europe Top of Europe ตอนนี้กำลังนั่งกระเช้าลงไปข้างล่างนะคะ ซึ่งก็ตอนนี้อากาศก็คือ เย็นสบายนะคะ แล้วก็มีแสงแดดค่ะทำให้เราเห็นวิวข้างนอกนะคะ
And this is Gochujang. Come on.
เออ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์วันที่สองของอ้อยวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะกับการที่อ้อยพาทุกคนไปเที่ยว Top of Europe เลยนะคะไปดูเทือกเขาแอลป์กันวันนี้นะคะหรือว่าทุกคนอาจจะเรียกว่าจุงฟาวยอร์กก็ได้นะคะซึ่งอ้อยมีความสุขแล้วก็สนุกมากเลยค่ะวันนี้และอ้อยก็หวังว่าทุกคนที่ดูช่องเต็งเต็งกี้นะคะคงจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับอ้อยวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะเหมือนเดิมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเต็งเต็งกี้เหมือนเดิมนะคะ อ้อยไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บาย